สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวิร์นเวอร์วันนี้เราจะมา
เวิร์นเวอร์
react เพลงของวง AB6 นั่นเองจ้า
ใช่ ซึ่งปล่อยมาเมื่อวานใช่ไหม
15 วันที่ 15
ปล่อยวันที่15เหรอ
ใช่ 15 มกรา
อ๋อ ตอนแรกนึกว่าเมื่อวานแปลว่าคงจำผิด
เราเพิ่งเจอเราเพิ่งเจอ
<laughs> ก็ชื่อเพลงว่า Stay Young นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่ง
เราเคยทำไปแล้ว AB6
เราเคยทำไปแล้วหนึ่ง แต่อันนี้พี่บีน่าจะยังไม่เคยดู
ใช่
อืมยังไม่เคยดู
ก็เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งว่าเพลงนี้จะเป็นยังไง เป็นเพลงช้าหรือเปล่าไม่รู้
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่ะ อย่ารอช้าไปเลยจ้า
ไปดูจะ ทุกคนน่าจะดูกันไปครึ่งทางแล้วอะ
ทุกคนน่าจะปั่นไปได้ไอ้นี่ละ
อืม
แต่ภาพสวยนะ
จริง
무슨 말을 해도 소용없잖아요. 내 속이 어떤지도 모르잖아요. 간절하게 뛰고 있는 발걸음
อูจินเหรออุ้ยหล่อมาก
당신은 방 황이라 부 르잖 아. 멍청한 놈이라고 생각하지마. 뭐하고 돌아다니냐고 묻기만 해. 그저 선명하게 살고 싶은데
แต่ MV ดีนะ
모두가 숨을 죽이고 눈 감아. 왜 남들과 다르게 걷는 걸 반항이라 칭해.
อืม
니들이 생각한 것 보다 내 삶 은 더 진 해.
โอ้ยอูจินหล่อมาก
당신이 몰라줬던 그 시간들 돈으로 바꿀 수 없는 소중한 나의 것.
อืม
อืม
ดีอะใครอะ
เรารู้จักชื่ออยู่แค่สองคนไงอีกสองอีกเราไม่รู้จักอ่ะ
เพลงคือต่างจากเพลงที่แล้วมาก
ใช่ โอ้
อืม
ยังไม่อยู่กันหมด
ละลายแล้วไม่รู้ดิ
อืม
แต่
อุ้ยก็สดใส
เออแต่ feel เพลงมันดีนะดนตรีอะไรเงี้ยดี
อืม
그곳에서 꽃이 피고 노래 부를 거야.
โอ้
길을 걷는 사람들은
เพลงเพราะมาก
먼지처럼 바 쁘 게 움직이죠.
เพลงดี
겉으론 웃고들 있지만 사실은 두려운 거야. 없이 밟으려 뛰지도 않을 거야. 때묻지 않은 맘에 상처 하나 주는 걸 대수롭게 생각지 않지. 그 걱정이 다리 못
อุ้ยหล่อจังอะ
We are the same. 그것이 내게 할 수 있었던 최선의 방법.
เห็นหน้าน้องอะแล้วตัดภาพไปเพลงนั้นที่เราดู AB6 ตอนนั้นอะ
철없던 소신을 지 키며 살겠다 굳은 집 념.멋대 로 바꾸려 하지마. 여태껏 내게 닦아온 길 나의 같은 시 간에 살고
เพลงนั้นจะ ดูลอยแข็งแรง
ใช
올게.
่
อืมภาพสวยจัง
จริงแต่ภาพ MV สวยมาก
ภาพ MV ดีมาก
อืม
เพลงก็ดี
จริง
อืม ผู้ชายใส่ยีนเสื้อขาวนี่ดีจริง
เด่นมากเลย MV นี้
เนาะ
เออแล้วดีชุดดี
แอร์เลย
น่ารักอ่ะ
십자가 다시 끝나도 너와 나 어디쯤일까 작은 발자국을 남기고 다시 떠나 우리만의 나침방으로. 따라가지 않고 낯선 곳에 떨어진대도 일어난 꽃처럼 우린 자랄 거야. We just throw away. 우리 모두 낯선 길을 가.
น่ารัก เฮ้ยแต่เพลงดีเราชอบ
เพลงดีเพลงดี
อืม
feel good เลยอะแต่ไม่รู้ความหมายเพลงนะ
เออจริง เออ
ฟังแล้วมีกำลังใจ
มัน
มันอาจจะแบบทุกๆมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยป่ะเลยแล้วก็แบบ เหมือนความรู้สึกตอนเด็กก็ stay ยังแบบมีความแบบ
อืมยัง
ยังมีความที่จะเป็นอะไรนั้นอะเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยป่ะ ไม่รู้ว่า
แล้วเดี๋ยว
ต้องไป
เลยอะยิ่งแปลยิ่งแย่
เราควรจะไปหาความหมายก่อนไหมเพราะว่าไม่งั้นอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะผิด
เราจะพอแล้วเราจะไม่โชว์ไม่มากกว่านี้
เราจะไม่โชว์ความเดือดาของเราอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าเออดนตรีอะไรเงี้ย feel อะเราชอบ
ดี
เออมันดีแล้วก็ภาพ MV สวยสวยจริง
MV สวย
สวยสวยมากดูโรแมนติกอะยามค่ำคืนอะ
เออเออ
อืม
ชอบ
จริง
คือดูไปยิ้มไปนะมันน่ารักแบบมันดูน่ารักไปหมดอ่ะอืม
แล้วความน่ารักของพวกเขาด้วยอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้นี่เข้าไปอีกเออมันดี ก็นั่นแหละใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ
ต้องไปฟัง
ต้องไปฟังแล้วก็ใครที่อยากจะขายเรา
ขายนะจ๊ะ
ช่วยมาขายอีกรอบหนึ่งที <laughs> เพราะว่ายังจำไม่ได้เรารู้จักอยู่แค่2คนเท่านั้นเพราะนั้น
เราไม่รู้จักใคร
ช่วยมาขายเราอีกรอบหนึ่งที <laughs> เพราะว่าแบบจำไม่ได้จริงๆคนอื่นจำไม่ได้เพราะนั้นทุกคนก็มาขายได้ขายได้ขายมาเลยค่ะ
เออจำไม่ได้เลยอะ
<laughs> ก็วันนี้นะคะเรา3คนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย